ค่ะ ก่อนจะเริ่มกิจกรรมค่ะ ขอย้ำเตือนอีกหนึ่งครั้ง เพราะว่าตอนนี้น้องๆเราจะเล่นกิจกรรมกับพี่โอมแล้วก็แฟนๆทุกท่านและถ่ายรูปน้องๆห้ามติดรูปน้องๆนะคะ เบลอหน้าทันทีนะคะ คัดออกทันทีนะคะเอ่อ if you
ลูกนะลูกนุ่นหมดแรงเหรอลูก
เออเขาเริ่มมีแผลแล้วเขาเริ่มเออเออเออหนูหนูตัวนู้นว่างตัวนู้นว่างตัวนู้นว่างลูกตัวนู้นว่างเลยตัวนู้นว่าง
หนูลูก ลูก หนูลูก หนูไปเต้นตักกันทำไมลูก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนคนไหนออกเด็กๆที่ออกมามาอยู่ด้วยกันตรงนี้นิดนึงก่อนมาอยู่ด้วยกันก่อนมาอยู่ด้วยกันมานี่มานี่มายืนให้กับนั่งให้กำลังใจเพื่อนตรงนี้ก่อนมานั่งมองว่าใครจะมานั่งกับเราเนาะเออเฮ้ยตอนนี้เริ่มมีเด็กๆถูกออกแล้ว
ไปอยู่ไปอยู่ตรงนู้นก่อนไปอยู่ตรงนู้นก่อน อ่ะ อ่ะเรา
เขาเริ่มสู้แล้วนะคะเขาเริ่มสู้แล้ว
พี่พี่นุ่นพี่นุ่นไปยืนฝั่งนู้นลูกสลับอ่า โอเค
ตอนนี้ตัวแทนแฟนคลับเราเริ่มสู้แล้วนะ
นี่นี่ไปยืนตรงกลางน้องอ่า โอเค
อ่ะใครจะเป็นผู้ชนะนะ
โอ้โห เดี๋ยวนะวันนี้สิ เดี๋ยวนะนี่ยังตรุษจีนอยู่เหรอ
ไปไปกันเลยค่ะ
ตายแล้วเขาบอกเต้นไม่แรงซองไม่ออก
อ๋อ
เติมเติมพลังในการเต้นหน่อย
เออเออเออ เออเริ่มเริ่มแขนออกแล้วนะเขาบอกแขนออกแล้ว
เริ่มพลังงาน เดี๋ยวนะพอพอมีซองแดงเริ่มมีแขนขยับ
แขนแขนขยับแล้วแขนขยับแล้วตอนนี้
ยังขยับข้างเดียวอยู่
ไหนไหนขยับอยู่คนเดียวด้วยหรือเปล่าคนอื่นยังไม่ขยับเลยเออ
ฮึ
เอ๊ะ ไหนไหนยังว่างไหนยังว่างอ่า
ไม่เป็นไรพี่นุ่นไป
ขอบคุณครับ
อ้าว
ดูภาพกับน้องด้วยอ่ะ
สู้ๆนะครับ ความหวังหนึ่งเดียว
อ้าวมีเสียงคอตามมา
น้องๆบอกว่าเดินวนจนปวดหัวหมดแล้ว
วงวงมันเล็กวงมันเล็ก
องลงมงลงแล้วว่ามันนางสาวไทยถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชายคงหล่อเลยล่ะเพราะว่า
โอ้ เอ๊
อ่าน้องไปนั่งตรงนู้นก่อน
ยังอยู่ต่อสุดยอดจ
โอ้โอ
ริงๆเหนียวแน่นมาก
เอาละแม่เอาเก้าอี้ออกแม่ตัวหนึ่ง
เออ อ่ะอ่ะอ่ะโอ้โห ยังอยู่อีกนะเนี่ยอันนี้
แค่ย้ายที่นั่งเองลูกไม่เป็นไรเอาละ
ว้า ว
ตอง ตองจะยอมลูก อย่ายอมลูก เอา
ตอนนี้ตาเล็งแต่เก้าอี้แล้วนะไม่มองอย่างอื่นแล้วนะเก้าอี้ต้องเป็นของฉันอย่างนี้แล้วนะ แตะแล้วมือแตะแล้วมือแตะแล้ว เออเออเออเอาเอา
ยังไงพร้อมพร้อมกันหรือเปล่า
อ่ะ อ๋อ
เสียสละสุด
ช่วยน้อง
อ่ะไป ไป เธอเป็นตัวแทนหมู่บ้านคนสุดท้าย
อ่ะสองคนเมื่อกี้ยังยังมองหน้ากันเป็นมิตรกันอยู่ตอนนี้เริ่มเป็นศัตรูกันละเหลือตัวเดียวละ
เอายังไงล่ะคู่เนี้ย
ทีนี้แบบไอ้ตัวนั้นเจอตัวนั้นฉันตัวนี้นะตอนนี้ไม่ได้ละมันเหลือตัวเดียวละ
น้อง เอา เอาพอประมาณนะลูก เดี๋ยวดูดิมองกันด้วยสายตาน่ากลัวมากเลย
ไม่มีใครยอมห่างเก้าอี้แล้วนะตอนนี้ เขามีเทคนิคเขามีเทคนิค้
เอาแล ว
เก้าอี้มันมีพนักพิงอะเนาะ มันต้องวนให้เร็วที่สุด
ใช่
อ้าวอ้าว
เดี๋ยวมันพร้อมกันอ่ะเอาไหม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 
ขอขออนุญาตเปลี่ยนเก้าอี้นะครับเก้าอี้เก้าอี้ขาขา
เดี๋ยวเปลี่ยนเก้าอี้ครับขาหักแล้วนะครับ
อ่าโอเคค่ะ
เก้าอี้ ขอบคุณครับ
เอาแล้วแม่ซื้อเก้าอี้บริจาคเพิ่มด้วยทำเก้าอี้ก็ขาหักแล้วเนี่ย
เด็กๆเล่นกันแบบสนุกสนาน
จริงจัง
จริงจังมากเป็นเกมจริงจัง น้องซีเรียสมากตอนนี้คือ เก้าอี้นี้ต้องเป็นของฉัน อ่าตึงตึงต้อง อ้าว
ไอ้หนูไอ้หนูจะดึงเก้าอี้เพื่อนอย่างนั้นไม่ได้ลูก อ่ะตบมือให้น้องก่อน อ่ะน้องไปนั่งตรงนู้นก่อนเอาไอ้ตัวเล็กมานี่
อ่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมานั่งตรงนี้ก่อนนะคะน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมทั้งหมดทุกคน
อ่านั่งลูก
ไหนๆต้องถามก่อนเป็นยังไงบ้าง
ชื่ออะไรลูก
เออ เฮ้ยเฮ้ย น้องบอกลงถ้วยไม่ต้องผมส่งต่อช้อนต่อช้อนได้เลย ช่วยช่วยอ้าวหล่นแล้วครับหล่นแล้วครับหล่นแล้วครับเริ่มใหม่ทันที ได้ลูกแล้วกี่ลูกแล้วฝั่งนั้นเขาหนึ่งลูกไปแล้วนะคะฝั่งแฟนที่เป็นแฟนคลับได้หนึ่งลูกไปเรียบร้อยแล้วนะยังฝั่งน้องยังไม่มีหล่นนะแต่พี่ๆเขาไปสองลูกแล้วสองลูกแล้วสองลูกแล้ว สามลูกแล้วหล่นสักลูกให้น้องเขาหน่อยนะคะเด็กๆเขายังไม่ถึงไหนเลยหล่นหน่อยสิลูกนะหล่นมาหน่อยสินะหล่นมาหน่อยสิหล่นเด็กเขายังไม่ถึงเออหล่นสักหน่อย
เริ่มใหม่หล่นแล้วเริ่มใหม่ นี่พวกแกนะตั้งใจจะเอาชนะเด็กๆกันจริงๆเหรอ
ให้น้องเขาชนะก่อนเอาเร็วลูกไหนแล้วพี่เขาได้สี่ลูกแล้วสี่ลูกแล้วเร็วห้าลูกแล้วเย้
เอาดิ เดี๋ยวนะ อ่าทีมทีมฝั่งนู้นน่ะที่บ้านขายก๋วยเตี๋ยวเหรอคีบกันเก่งจังฉันคิดว่าพวกเธอเป็นตะเกียบแล้วต้องช้า ที่ไหนได้
ไม่มียอมแพ้เลยนะคะ
ไม่มีไม่มียอมแพ้เลยแล้วมันมันจบพร้อมกันอ่ะ
เอามันจบพร้อมกันเหรอ ไม่ เขายังได้แค่
อ้าว
สี่ลูก
อ้าวฝั่งนู้นทำไมสี่ลูกอ่ะ
ตกตอนท้ายครับตอนท้ายคือจะครบแล้ว แต่เผอิญไปทำตก
ไม่เพอเพอนี่ เพอเออนี่นางอ้วนน่ะมันชูซะสุดแขนไงมันก็เลยตกไง
มัน
น้องก็เลยชนะไป
เออมัน
อ่ะ
เลย
ทำเออตบมือให้น้องๆเลยค่ะ
ตบมือให้น้องๆหน่อ ย เก็บ
อ่ะขอแกะอุปกรณ์นิดนึงขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนเลยนะคะ
อ่ะ ขอบคุณขอบคุณที่ออกมาใช้สาธิตการใช้ตะเกียบนะครับเยี่ยมมาก
อ่ะ ทุกคนอยากรู้ <laughs> นี่คืออะไร อ่า ขอบคุณมากนะคะทุกน้องๆทุกๆคนเลยที่มาร่วมกิจกรรมกัน ค่ะ
เอายังไงพี่กิฟกินเลยไหม
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนหิวไหม รับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน
ทั้งทั้งหมดรู้สึกจะร้อยหกสิบคน
ค่ะ ทั้งหมดจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบคนนะคะ
ประมาณร้อยหกสิบคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องขยับโต๊ะกินข้าว
ค่ะ ได้เลยค่ะ
วาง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 ไว้นี่ก่อนไหมคะวางไว้นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวแจกทีเดียว